เกรดว่าราคาบวกลบมีอยู่ประมาณ สามแสนอะสามแสนกว่าอ่ะบอกเลย ใช่แต่ไม่ข้ามสีแน่นอนคันนี้ เอฟ ซี ได้สีเทา แล้วก็คันนี้ได้แม็กแม็กมาแล้วเนี่ยมีแม็กมาแล้วนะคะ แล้วก็รอบคันอย่างที่บอก เอฟ ซี ดูข้างในไหม
อ่า
เลยนิดนึงนะ เอฟ ซี บอกแล้วคันนี้เพิ่งเข้าเหมือนกันดูสภาพดิดิบจริง ๆ เลย
ใช
เลอะเลย่ค่ะ เขินนิดนึงนะคะ เอฟ ซี จ๋าแต่ว่าพอบิ้วแล้วขึ้นข้างบนสวยงามนะ บอกเลยว่าเบาะเบิร์ดเนี่ยทำความสะอาดได้ค่ะ อันนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะว่าที่จะให้ดูคือรถคือสภาพเดิมๆไม่มี
ใช่ไม่มีชนหนักแน่นอนไม่มีพลิกคว่ำ
อ่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีอะไรหรอกจมน้ำ
ไม่มีจมน้ำใช่
อ่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่มีแค่รอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ
ใช่จะมีรอยขนแมวนิดหน่อย เพราะรถที่เราเข้ามาเน้นคุณภาพให้เอฟ
ใช่แล้ว
ซี ทุกคนเลยนะ ก่อนส่งถุงมือ เอฟ ซี นะ
เราคัดสรรมาอย่างดีนะครับ
บอกเลย ว่าเราเน้นแต่รถสภาพเดิมๆทั้งนั้นอ่าเผื่อ เอฟ ซี สนใจคันนี้นะคะเฮ้ยเพิ่งมองเห็นคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นั้นนี่ลูก
อ่า
คันนี้ เอฟ ซีจ๋า เอฟ ซี หาเกียร์ออโต้นะคะมีนะคะ
ใช
เป็นตัว่นี้นะ เป็นสีเทานะคะ คันนี้เลยนะจ๊ะ ได้เกียร์ออโต้นะ เผื่อ เอฟ ซี คนไหนหารถออโต้อยู่เป็นแคปนะคะ เป็นตัวนี้เลยนะ
มี Civic F